ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีที่สามารถพบเจอในชีวิตประจำวันที่อยู่ใกล้ตัวเราคืออะไร และดิฉันนางสาวสรัญพัฒน์ วงษ์สา อยู่ม.5/9 เลขที่ 19 ก วันนี้จะพาทุกคนไปหาคำตอบค่ะ และสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวของเราก็คือการแปรงฟันฟลูออไรด์ เป็นตัวอย่างที่สำคัญของอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีในชีวิตประจำวัน เพราะเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาที่เกิดกับฟัน เพื่อป้องกันฟันผุ และเสริมความแข็งแรงให้กับการเคลือบฟัน โดยฟลูออไรด์ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ช่วยให้การซ่อมแซมเนื้อฟันเกิดขึ้นเร็วและมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นค่ะ การเคลือบฟันและฟันผุ เคลือบฟันมีองค์ประกอบหลักคือแร่ไฮดรอกซีอะพาไทต์ เมื่อเรารับประทานอาหาร โดยเฉพาะอาหารที่มีน้ำตาลสูง แบคทีเรียในช่องปากจะย่อยน้ำตาลและสร้างกรด เช่น กรดแลคติก จะทำให้ค่า pH ในช่องปากลดลง เคลือบฟันละลาย จนทำให้เกิดฟันผุ บทบาทสำคัญของฟลูออไรด์ ฟลูออไรด์ในยาสีฟันจะช่วยป้องกันฟันผุโดย 1. เสริมสร้างเคลือบฟันใหม่ ฟลูออไรด์จะเข้ามาแทนที่ไฮดรอกซีอะพาไทต์ เกิดเป็นฟลูออไรด์อะพาไทต์ ซึ่งมีความทนต่อกรดสูงกว่า ละลายยาก ฟันแข็งแรง 2. ยับยั้งการสร้างกรดของแบคทีเรีย ปัจจัยที่มีผลต่อประสิทธิภาพ ปัจจัย ความเข้มข้นของฟลูออไรด์ ผลที่เกิดขึ้น เข้มข้นสูง ป้องกันฟันผุได้ดี แต่ต้องไม่เกินมาตรฐาน pH ในปาก pH ต่ำ กรดมาก ฟันละลายเร็ว เวลาในการแปรงฟัน แปรงนาน ฟลูออไรด์สัมผัสฟันมากขึ้น ปริมาณน้ำลาย น้ำลายมาก ละลายกรด รักษาสมดุลค่า pH ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน สถานการณ์ แปรงฟันวันละ 2 ครั้ง ปฏิกิริยาคือ ฟลูออไรด์ซึมเข้าสู่เคลือบฟัน ป้องกันฟันผุ กินขนมหวานและไม่แปรงฟัน แบคทีเรียสร้างกรด ฟันละลายเร็ว ใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ต่ำ การซ่อมแซมเคลือบฟันช้าลง สรุปความรู้ ฟลูออไรด์ช่วยเร่งการซ่อมแซมเคลือบฟัน และยับยั้งการละลายของฟัน การเกิดฟันผุและการซ่อมแซมเป็นการแข่งขันของสองปฏิกิริยา 1. การละลายของฟัน ฟันผุ 2. การสร้างกลับของฟัน ฟันแข็งแรง ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ช่วยให้อัตราการสร้างฟันใหม่มากกว่าการละลายของฟัน ทำให้ฟันไม่ผุง่ายนั่นเองล่ะค่ะ